สวัสดีค่ะ จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะ ในวันนี้ อาจารย์วีรดาก็ขอให้ทุกท่านนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกท่านเลยนะคะ ขอแสดงความห่วงใยไปถึงทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้รักษาตัวกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะสำหรับราศีหรือลัคนาตุลก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อยากทราบนะดวงชะตาของพวกเรา ในเดือนนี้นะคะ หลังจากที่เจอเรื่องราวหนักๆมาจากเดือนมีนาคมเนาะ heavy มากๆเลยหนักมากๆนะคะ Mercury Retrograde หรือดาวพุธที่เดินถอยหลังเนาะ ก็ส่งผลเยอะเลยนะคะสำหรับหลายๆท่าน และต่อเนื่องมาจนถึงวันที่ เจ็ด เมษายนนี้อดทนอีกนิดนึงจะสิ้นสุดแล้ว Energy ในเดือนนี้เมษาเนี่ยดีมากนะคะ มีไพ่นาฬิกาแล้วก็ไพ่บ่อน้ำนะคะ อันนี้คือบ่งบอกถึงเรื่องของเวลาเรื่องของจุดเปลี่ยนเรื่องของอนาคตอันใกล้นะคะ บางอย่างเนี่ยกำลังจะถึงเวลาของมันนะคะ ได้บรรจบมาถึงช่วงจังหวะที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็มีไพ่บ่อน้ำด้วยนะคะ ก็คือเรื่องของความสุขความสมหวังนะ หรืออะไรๆที่เกี่ยวข้องกับการรักษาเยียวยาบำบัด การเติมเต็ม fulfilling นะคะ แบบนี้ก็ได้ เอาละ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน หลายคนที่เลิกกับแฟนนะคะ เลิกราหย่าร้าง หรือเป็นลักษณะของการที่ว่ามีปากเสียง มีคดีพิพาทนะคะ หรือทะเลาะวิวาทนะ กับใครบางคนนะคะ ส่งผลมาจาก Mercury Retrograde นะคะ ครั้งที่กำลังดำเนินอยู่ตอนนี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันสายฟ้าฟาด เกิดขึ้นอย่างกระทันหันไม่คาดคิดเรื่องช็อกๆนะคะ เออ แบบนี้ก็ได้นะคะ อย่างที่หลายๆคนก็อาจจะเห็นแล้วนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ตรงนี้ มาเอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรอยากทราบนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีหรือลัคนาตุลค่ะ ในเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ Two of Wands Four of Swords The Moon The Emperor Queen of Cups Mm-hmm. King of Wands Seven of Wands Page of Wands Eight of Cups The Hierophant Bottom of the deck นะคะ ได้ไพ่ Three of Cups อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องนะคะกับ การเปิดธุรกิจ เปิดกิจการห้างร้านร้านค้าหรือว่าการเซ้ง ซื้อต่อเก็งกำไรก็ได้ในเรื่องของ อสังหาริมทรัพย์ก็ได้ค่ะหรือเรื่องของตัวธุรกิจหรืออาจจะเป็นเรื่องของหุ้น สินสินทรัพย์บางอย่างนะคะ หลายคนก็ต้องการที่จะ เริ่มต้นใหม่อาจจะมีเรื่องของตำแหน่งงานที่ใหม่ หรือว่าเป็นลักษณะของการรับ รับรับอะไรนะรับเงินเดือน อ่าที่สูงขึ้นกว่าเดิมได้รับการโปรโมทการแต่งตั้งตำแหน่งหรือเป็นลักษณะของการที่ว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศแบบนี้ก็ได้นะคะ ข่าวดีมากสำหรับเดือนนี้นะหลายๆคนก็มีเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศหรือเป็นที่รู้จักเป็นที่นิยมชมชอบอาจจะมีเรื่องของผลงานที่ออกสู่สาธารณชนหลายคนก็ทำหน้าที่เป็นสื่อนะคะหรือว่า งานเกี่ยวกับวงการบันเทิงนักแสดงนักร้องอะไรแบบนี้ ดูแล้วมีผลงานเป็นที่ต้องตาต้องใจหลายๆคนและคนที่ทำงานเกี่ยวกับสาย healthcare นะรักษาเยียวยาบำบัดทั้งหลายเนี่ยเดือนนี้อาจจะงานชุมนิดนึงหรือว่าสาย skin care สาย health สาย wellness สาย ผิวหนังนะคะ skin นะคะ อืมรวมถึงพวกศัลยกรรมด้วยหลายคนก็ไปทำศัลยกรรมนะคะในช่วงนี้ก็ ถือว่าเหมาะนะถือว่าเหมาะนะคะก็จะเป็นการ อ่าอะไรอะ แคร็กนะคะในเรื่องของจังหวะเวลาด้วยนะที่มัน น่าจะติดปัญหาอะไรก่อนหน้านี้เนาะ เอาละทีนี้อาจารย์รู้สึกว่าต้องมีการเดินหน้า เยอะขึ้นในชีวิตนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ อ่า การตั้งใจทำอะไรให้มันสำเร็จนะคะให้มันสำเร็จออกมาเป็นเป็นเรื่องๆเป็นตัวอย่างเป็นชิ้นเป็นอันนะคะ ก็หลายคนเนี่ยตั้งใจ มากเลยที่จะ ไปให้ถึงนะคะเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้อาจจะมีเรื่องของ การขยับขยายงานธุรกิจหรือว่าการ เดินสายออกต่างประเทศนะคะ ไป เรื่องของการติดต่องานทางไกลนะคะ หรืออาจจะเป็น ในช่องทางเกี่ยวกับออนไลน์นะคะ แบบนี้ก็ได้ นะ หลายคนก็มี มีความฝันในเรื่องเหล่านี้ แล้วก็อยากจะทำให้มันเกิดขึ้นจริง หลายคนเดินทางไปอยู่เมืองนอก หรือว่าไปตั้งรกรากใหม่ อาจจะมีเรื่องของวีซ่า เข้ามาใน attention หรือในความสนใจของเราด้วยในเดือนนี้ คือมันมีความยินดีตรงนี้ก็น่าจะแปลว่ามีเรื่องของเอกสารที่ได้รับหรือสำเร็จ ออกมา แล้วก็เรื่องของ ผลตอบรับบางอย่างนะคะ ที่มันดีมากๆเลย เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจรจา แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะ นะอาจจะเป็นการสอบการสัมภาษณ์บางอย่าง หรือการได้รับโอกาสดีๆ มีคนที่ให้งานทำหรือว่าให้ในเรื่องของการ support แบบอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือกันอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทุน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสปอนเซอร์ หรืออะไรอะไร ดูผู้ใหญ่รักมากสำหรับราศีตุลในเดือนนี้ค่ะ นะ ก็เจอเรื่องเยอะมากเลยที่ผ่านมา <laughs> คือหนักมาก ก็ไก่ไม่รู้กี่ตัวราศีตุลค่ะ ดูดิ ทั้งป่วยไม่สบาย ทั้งกายและใจก็ได้นะคะ หรือว่า อาจจะมีเรื่องที่เจ็บ อาจจะเป็นภาวะผ่าตัดหรือว่าลักษณะ มีโรคซึมเศร้าอ่า อาการทางจิตนะคะ จิตเวช คือ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเนาะ แต่เหมือนกับโฟกัสไม่ได้เลยอะ แพนิคอะไรแบบนี้ด้วย คืออาจารย์รู้สึกว่าตอนนี้มันมีจุดที่เราเองเราจะตั้งหลักได้ ก็คือเหมือนกับ โอเค เรารู้แน่ชัดแล้วว่าเราจะต้องทำยังไง และเราจะไม่ปล่อยให้อะไรมา distract หรือว่าเบี่ยงเบนความสนใจเราอีก นะคะ คือตรงนี้คนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเกษตรกรรม เกษตรกรรมแปรรูปผลิตผลทางการเกษตร อุตสาหกรรม งานเกี่ยวกับ construction ก่อสร้าง หรืองานในกลุ่มที่เกี่ยวกับพวก ไอ ที ออนไลน์ อิเล็กทรอนิกส์ สื่อ เทคโนโลยี หรือว่า entertainment media ทั้งหลายนะคะ บันเทิงเนี่ย อาจารย์รู้สึกว่าเป็นกลุ่มอาชีพที่ในเดือนเมษายนนี้จะมี turning point หรือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญนะ และทำให้ พวกเราเนี่ย เหมือนกับต้อง ย้ายที่ทำงานหรือย้ายสัญญาย้าย จุดที่เราเคย อยู่เนี่ยเราจะไม่ได้อยู่ละนะคะ หรืออาจจะเป็นกลุ่มอาชีพอื่นด้วยก็ได้นะคะ แพทย์พยาบาลด้วยแบบนี้ก็ได้ แต่อาจารย์ว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างที่เข้ามาบอกเราอยู่ว่าให้เราเนี่ยเดินหน้าต่อ นะคะ หลายคนก็มีแนวโน้มว่าจะไปเปิด ธุรกิจอยู่ในต่างประเทศเลยนะ ก็ตั้งใจว่าจะไปทำร้านหรือว่าสร้างเป็นสถานศึกษาหรือเกี่ยวกับศาสนสถานเทวศาสตร์ต่างๆด้วย เกี่ยวกับ เทพ เกี่ยวกับองค์เทพ หรืออาจจะไปทำเป็นพวกการกุศลก็ได้ค่ะ ทีนี้ตอนนี้เรามี healing energy ที่ชัดมาก แปลว่าในเดือนนี้เราต้อง heal ใจเราก่อนนะคะ เออ คือหลายคนเนี่ย รู้สึกเลยว่าตัวตนเนี่ยเหมือนกับ มีอะไรบางอย่างที่ มันหายไป คล้ายกับว่าอันนี้เราเจออุปสรรคเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตส่วนตัวหรือเรื่องความรักหรืออะไรอะไร คือทุกอย่างมันมันกดดันเราให้เราต้องเปลี่ยนแปลงเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นหลังจากที่เรามาพินิจพิเคราะห์แล้ว เรารู้เลยว่า จุดนี้ค่ะ คือเราจะไม่ยอม ให้อะไรมันมากลืนกินเราให้อะไรมันมาแบบทำให้เรารู้สึกว่าเรา fail เราต้องยอมแพ้ไงเอออย่างแรกที่แนะนำนะคะ ว่าให้ทำก็คือ self analysis พินิจพิเคราะห์เกี่ยวกับตัวเราเองนะคะว่าเราอะเหมาะกับแนวไหน เหมาะกับอะไร เหมาะกับคนประมาณไหน แล้วเราเอาตัวเราเนี่ยไปอยู่ให้ถูกที่ถูกทางดีกว่านะคะ คือตรงนี้ก็น่าจะมีเหตุการณ์ที่เราต้อง รวบรวมสติดีๆ นั่งสมาธิสวดมนต์หรืออาจจะไปไหว้พระ ทำบุญนะคะ เพราะว่าเรามีเรื่องที่เรากลัวมากๆ หรือเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่ากลัวสำหรับเรา แต่ว่า คือทุกวันนี้เราเชื่อมั่นในความสำเร็จว่าเราจะได้รับ เราตั้งใจทำอย่างเต็มที่ เราเชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ย เราจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แล้วเราก็ทำมันได้ดีด้วยนะคะ นี่คือดีมากๆเลย Ace of Swords, this chirp has arrived to congratulate you for your brilliant new idea นะคะ which is truly inspired เนี่ยเห็นไหมคือ เทวดาองค์น้อยก็มาแสดงความยินดีกับเราในไอเดียที่มันสุดยอดแจ่มมากเลยนะคะ แล้วก็ มีเรื่องที่ ได้รับแรงบันดาลใจมานั่นแหละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็คงบันดาลใจให้เราถูกไหมคือตรงนี้เนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่าเราจะสื่อสารอะไร เราควรจะทำให้มันชัดเจน ถูกต้องแม่นยำนะคะ เพื่อที่จะทำให้คนอื่นเขาเข้าใจความคิดหรือไอเดียของเราด้วย อย่ากลัวอุปสรรคที่เข้ามานะอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยเพื่อให้ทุกอย่างมันไปต่อได้ นะตรงนี้นะคะ Guardian of Thoughts, you may be called upon to be a spoken person a spokesperson sorry for a cause close to your heart. Your angels will give you the perfect words and you'll do brilliantly. เนี่ยเห็นไหมคือมันเหมือนกับ เขาอยากให้เราเป็นนักพูดนักเจรจาหรือ เอ่อนางฟ้าคือเขาจะให้คำพูดที่แบบมันมันสมบูรณ์แบบกับเรามากๆเลยในการที่เราจะ พูดออกมา อืมอาจจะเป็นเรื่องของการโน้มน้าวใจ อาจจะเป็นเรื่องของการชักชวน หรือเป็นเรื่องของการเจรจาเพื่อให้เกิดผลสำลิดบางอย่างนะคะ คือตรงนี้เนี่ยเด่นเรื่องของการเจรจาแล้วก็เด่นเรื่องของ อ่าเขาเรียกว่าอะไรดี จุดที่ทำให้เราเติบโต ในเดือนนี้ดาววีนัสน่าจะเดินถอยหลังถึง สิบสาม เมษายนนี้แล้วก็คือช่วงสงกรานต์พอดี แปลว่าหลังสงกรานต์เนี่ยเรื่องความรักก็จะดีขึ้น ความเมตตาอุปถัมภ์จะเริ่มเข้า นะคะ ใจเย็นอีกนิดเดียวก็คือมีโอกาสได้ในสิ่งที่ร้องขอ นะ แต่ว่าตัวเราอาจจะรู้สึกว่าเราเหมือน เหมือนเราไปยึดติดกับอะไรมาก บางครั้งเนี่ยต้องระวัง แล้วก็คนที่สวมหน้ากากหลอกลวงไม่จริงใจกับเราเนี่ย ดูดีๆ ทำไมเราทำคุณคนไม่ขึ้น เพราะว่า เราทำผิดคนหรือเปล่านะคะ ถ้าเราเลือกคนที่ถูกต้องก็คงไม่แย่ขนาดนี้ เนาะ นางฟ้าที่ดูในเรื่องสุขภาพเนี่ยเขาจะอยู่กับเรา นะคะ เขาจะคอย ดูแลปกป้องให้เราเนี่ยปลอดภัยแคล้วคลาด แล้วก็หายเจ็บหายป่วยหายไข้เนาะ ก็จะมีอะไรๆที่เรายังต้องเรียนรู้อีกเยอะจากประสบการณ์ชีวิตจากเรื่องราว ที่ผ่านๆเข้ามาหลังจากนี้อีกนะคะ คือก่อนหน้านี้เราก็เรียนรู้เยอะมาก แต่ว่าคราวนี้คือมัน มันชัดอะว่ามันยังมีเรื่องอื่นๆอีกเยอะเลย โดยเฉพาะเรื่องของ การเงิน แล้วก็เรื่องของความรักนะ คืออาจารย์รู้สึกว่าหลายคนเนี่ยไปได้คู่ที่ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยนำพาไปหาสิ่งที่ดีในชีวิต เลยทำให้ตั้งแต่อยู่กินกันมาหรือว่าแต่งงานกันมาเนี่ย ดึงให้ชีวิตคุณต่ำลงแย่ลงนะคะ ต้องเลือกคนที่ อยู่ด้วยแล้วดีขึ้นนะคะ เราดีขึ้นหรือไม่ก็ ไม่ได้แย่ลงอะ ในทางกลับกันเขาก็ควรจะดีขึ้นด้วยหรือไม่ได้แย่ลงด้วยนะคะ แต่ว่าตรงนี้เรื่องของความรักคนโสดเนี่ย ถ้าตัดสินใจว่าจะเอายังไงเนี่ย เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะได้แล้ว เร็วๆนี้แล้วแหละ เหมือนคนโสดที่เล็งใครบางคนไว้เนี่ย มีโอกาสที่เขาจะทักมา เออ หรือได้ทำความรู้จัก อาจจะได้ออกเดท หรือเขาชักชวนเราไปไหนสักที่ นะคะ ส่วนคนที่ อะไรอ่ะ มี คนคุยเนี่ย อาจารย์ว่าเป็นไปได้ว่าจะได้แฟนที่มีฐานะดีมาก แบบสไตล์ เขาเรียกว่าไงดีอะ คือมีความมั่นคง มีอะไรอะไรแบบจัดเต็มอ่ะ อืม คนคนนี้ดูเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ในชีวิตเขามากเลย นะคะ เอาละ ทีนี้ถ้าเราปลดปล่อยตัวเราให้เป็นอิสระเนี่ย จากใครบางคนที่ไม่ตอบโจทย์ เราจะได้พบเจอกับคนที่ถูกต้อง แล้วก็เป็นอะไรที่ มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ ไปอีกระดับขั้น หลายคนที่คบกันมากับแฟนเนี่ยสักพักนึงแล้วมีโอกาสได้คุยเรื่องแต่งงานแล้วแหละ และอาจจะเกิดการมั่นหมายขึ้น อาจารย์รู้สึกว่าเขาก็เล็งเรา ว่าเขาอยากจะแต่งกับเรา ไม่แน่ว่าเขาอาจจะไปแอบซื้อแหวนซื้ออะไรเตรียมไว้แล้วก็ได้ <laughs> นะ ความรักนี่มีดราม่าเยอะนะคะ หลายคนก็เจอทั้งอุปสรรคในเรื่องคู่นะคะ แล้วก็เจอเรื่องของ เอ่อครอบครัวหรือเพื่อนฝูงเขาอีกทำให้สถานการณ์มันกลับตาลปัตร ไม่ได้เป็นอย่างที่เราอยากให้เป็นในตอนแรกแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย จะมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นครอบครัวกันได้ กลับมาเป็นบ้าน กลับมาเป็นครอบครัวกลับมาใช้ชีวิตร่วมกันหรือว่าใช้เวลาที่เป็น quality time เวลามีมีคุณภาพเนี่ยด้วยกัน นะมาดูหน่อยนะคะว่าคนที่แต่ต้องระวังเจอคนนอกใจนะในเดือนนี้หรือเดือนก่อนก็ได้ถ้า Mercury retrograde นะคะจะต้องเปิดเผยให้เรารู้ ว่าคนนี้หัวหรือก้อยหมูหรือจ่า แต่อาจารย์รู้สึกว่าคนเก่าเนี่ยดูห่วงก้างยังไม่ยอมปล่อยเรา ไม่ยอมปล่อยราศีตุลเลยเพราะว่าเขารู้ว่าเราดีแต่ยังไงก็ตามเนี่ยการกลับไปคบมันก็เหมือนกับการทำให้ตัวเองต้องกลับไปทุกข์ระทมอีกรอบ สำหรับหลายๆคนก็เลยเลือกที่จะมองข้ามนะคะเพราะรู้สึกว่าตัวเองดีกว่า คนคนนั้นนะเหมือนกับเราก็ ไม่เลือกเขาอ่ะอืมเราไม่เอาเพราะเรารู้สึกว่าขี้เกียจทะเลาะเหมือนเหมือนเดิมคือคนคนนี้เขาไม่เรียนรู้ เราพร้อมจะเอาตัวเองออกไป สู่อิสระโลกกว้างลองดูคนใหม่ๆ เพราะเราไม่ต้องการที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอ่ะอาจารย์รู้สึกว่าคนนี้น่าจะเคยนอกใจเราด้วย หรือเป็นคนที่พูดจาแบบหักหานน้ำใจเราสุดๆหรือนึกจะทิ้งเราเลิกกับเราก็คือเลิกเลยไม่สนใจเลยอย่างนั้นนะ คือคนที่เขารักเราอ่ะเขาจะกลัวเสียเราไปแต่ว่าคนคนนี้ดูไม่ได้มีท่าทีว่ากลัวอะไรเลยนะคะมันก็เลยทำให้เราไม่พอใจแต่ถ้าใครที่คบแฟนอยู่และแฟนดีมากคือตอนนี้แบบ พูดจาอะไรดีแล้วทำสิ่งดีๆให้เราเนี่ยเราจะมีความสุขมากๆเลยแสดงว่าคนนี้คือตัวจริงแล้วแหละก็น่าจะได้มั่นหรือได้แต่งหรือได้อยู่ร่วมชายคากันไปตลอดอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาให้พรเราในเดือนนี้ ราศีตุลเนี่ยจะได้รับพรเยอะ จักรวาลเนี่ยจะนำทางให้แสงดาวเนี่ยนำทางด้วยนะคะส่งผลให้ราศีตุลเนี่ยไปถึงเป้าหมาย The Star คว้าดาวในสิ่งที่คุณปรารถนา ในสิ่งที่คุณรออยู่ คนที่ต้องการทั้งชื่อเสียงแล้วก็เงินทองเนี่ย มีโอกาสที่จะได้ในเวลาใกล้ๆนี้แล้วแต่ว่าตอนนี้ต้องลุยลุยแล้วก็ทำให้เต็มที่และอธิษฐานจิตดีๆคือไพ่พระเนี่ยแสดงว่าเบื้องบนเนี่ยเขาสถิต เคียงข้างเหมือนกับให้พรเราอยู่ตลอด นะประมาณนี้ค่ะก็ในเดือนนี้อาจารย์มีเพียงเท่านี้นะคะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดได้ทาง ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะและใครที่อยากจะดูดวงรายปีนะคะประจำปีพุทธศักราช สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ยังสามารถจองได้ อันนี้โค้งสุดท้ายแล้วค่ะ รับถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะคะ เออ ของปี หกแปด นี้เนาะ ก็สำคัญนะคะ ดวงรายปีเนี่ยสำคัญมากๆ เพื่อเป็นแนวทางให้เรารู้ว่าอะไรควรหลีกเลี่ยง ควรระมัดระวัง หรืออะไรที่เราควรที่จะตั้งใจลงมือทำ จังหวะเวลาช่วงไหนนะคะ เอาละ ใครที่อยากจะดูแบบสร้อยนะคะ ก็สอบถามรายละเอียดได้นะคะ ทาง ไลน์ ไอ ดี เดียวกันที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ แล้วก็ใครที่อยากจะปรึกษาเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ เลขทะเบียนรถนะคะ เอ่อ ชื่อมงคล ชื่อธุรกิจนะคะ หรือชื่อที่เราใช้เอง หรือชื่อลูกนะคะ ฤกษ์ผ่าคลอดนะคะ ฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ออกรถ อืม เปิดกิจการ ฤกษ์แต่งงานนะคะ หรือฤกษ์ใดๆ ลงเสาเอกอย่างเงี้ย สอบถามรายละเอียดได้เลย การเริ่มต้นที่ดีเนี่ยสำคัญมาก ฤกษ์ยามนั้นสำคัญชะไหนนะคะ แล้วก็เรื่องของลายเซ็นด้วยนะ ใครที่รู้สึกว่าแก้มาทุกจุด แต่ยังรู้สึกว่าไม่ดีขึ้นสักที แนะนำนะคะ มาดูกันด้วยว่าลายเซ็นที่ใช้อยู่โอหรือเปล่านะ โอเค เอาละ ถ้าใครที่ยังทุกข์ใจนอนไม่หลับนะคะ แนะนำให้ฟังคลิปนอนสมาธิ ลิงก์ยังอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ ฟังเป็นประจำทุกคืนก่อนนอนนะคะ เอ่อ ฝึกจิตในการใช้พลังเนรมิตดึงดูดสิ่งที่เราต้องการหรือคนแบบไหนที่เราต้องการเข้ามาในระหว่างที่เรานอนหลับนะ เอาใจช่วยนะคะ สำหรับหลายๆคนที่เครียดทุกข์ใจนอนไม่หลับ เออ ไม่เป็นไรนะคะ ใจเย็นๆนะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลย สำหรับทุกการติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์เพจ Facebook ให้อาจารย์ด้วยชื่อ Virada AngelBless ลิงก์ของเพจ Facebook ก็อยู่ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ อาจารย์จะโพสต์บทสวดมนต์คาถาหรือเอ่อเกี่ยวกับการทำบุญนะคะ เป็นเกร็ดความรู้ที่ดีในการเสริมดวงชะตานะคะ เอานี้นิดหน่อยๆก็ยังดีนะ เสริมดวงกันไปนะคะ ถ้ารู้สึกว่าติดปัญหาทุกข์ใจหรืออะไรนะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ก็อย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เยอะๆนะคะ อาจารย์อ่านหมดนะ อยากรู้ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปอาจารย์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้อาจารย์ด้วยค่ะ ขอบพระคุณมาก ก็เดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ